เอาไปวิ่งบรรทุกน้ำเต็มน้ำด้วยเข้าท่าหรอวะ
อืม โล่งเลย เอานี้ออกเบาเลยมั้งเนี่ย
เบาดิ
<laughs> มองดูใหญ่กว่าเก่า
เอ๊ะแต่ตกหน้าตกหน้านี่อันตรายหรือเปล่าวะ
แตกไหม
กลัวดิ
ออกก่อนก็ได้
ตอนเคาะหลังคาเนี่ย
ถอดออกก็ได้นะ เดี๋ยวใส่ลูกยางใหม่
มันมีขายไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวเทียบเอาไง
ฮะ
ซื้อลูกยาง
เยอะแยะมั้งอีสูเอลเนี่ย
เทียบเอา อืม
อีสูเอลเนี่ยแถวสุพรรณมันวิ่งเยอะแยะนี่ ฮะ แถวสุพรรณก็จะมีขายอยู่มั้งเนี่ย
น่าจะมีอยู่ไหมลองหาดู
เออแถวสุพรรณนี่วิ่งเยอะจะตายแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็ถ้าจะมีเนี่ย
อืม
รถสองแถวเยอะจะตายสุพรรณ เรากลัวไงเวลาเนี่ยตอนเคาะหลังคาตอนเคาะหน้าเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
โหถ้าทำหลังคา ไม่ต้องยกแม่งสูงมากเลย
เนี่ย อันตรายอ่ะ
<laughs> ถอดออกก็ได้
เราเพิ่งเราเพิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ยเราเอาออกเมื่อกี้ให้เขาช่วยยกเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าแตกก็ทำแม่งใหม่เลย
ฮะ
ใส่แม่งเป็นตรงเลย <laughs> ใส่กระจกตรงแม่งเลย ใส่กระนี่เลยทำเป็นเหลี่ยมเนี่ยนะ ทำเป็น ตรงแล้วก็เหลี่ยมอย่างนี้ ตัดกระจกมา แต่ถอดออกก่อนถ้ามันกลัวแตก
มันอยู่แล้วเรามันต้องไม่ถอดเราทำตัวหน้าเนี่ยนะ
อ่า
มันจะถอดได้หรือง่ายหรือเปล่าแข็งปานนี่เนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
มันต้องเปลี่ยนแล้วถอดมันก็ไม่ได้แล้วมันตะขาดหมดแล้วเนี่ย
อืม ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีแหละต้องถอดอยู่ดีแหละ
ไม่ถอดก็ทำไม่ได้เนี่ยเคาะหน้ามันอ่ะ
อืม
เดี๋ยว ภาพกระจก เนี่ยอย่างนี้ต้องได้ปาดออกเลยนะขอบ
หึ
มันต้องได้ปาดทีอย่างนี้
ลูกยางอ่ะ
เออ
ออกเลย
ปาดนะเนาะมันมีขายอยู่แล้วเลย
มี ไม่มีก็ต้องเทียบได้อยู่
ใช่รถรุ่นนี้มันเยอะแยะอยู่
มันเทียบได้มันมีลูกยางเทียบอยู่ ลูกยางเป็นเมตรอะ ใส่พวกกระจกแมคโครเห็นไหม เทียบได้อยู่
ของของมันแท้ๆก็มีเนี่ย
จะมี มีแหละต้องหา
อันตราย ไอ้แต่ว่าโอ้เมื่อกี้ตัดแต่เช้าแล้วเนี่ยเมื่อวานนี่ฝนตก ลุกลิบลุกลิบเลยเข้าไปนั่งเอาข้างในเลย
อืม
เอาแผงในอันออก
อืม ร้อน
ไปไว้ไหนวะกระจก เอามั่วไม่ได้นะ พังไปไว้ในบ้านหลังนั้น
นี่ทำอะไรต่อ
ไหน เอาแล้วมึงได้แกะตัวนั้นออกไหมเนี่ย ตัวที่เหล็กฉากกันเนี่ย เหล็กฉากที่ตัดตรงได้เอาออกไหมที่มันตั้งตามขอบ
นะ อ๋อ ออกด้วยเหรอ
ลองตัดออกแล้วไม่เอาออกมาตีลงให้มันตรงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันได้ค้ำอยู่
อืม โอ้หนักเหมือนกันนี่หว่าเนี่ย กี่โลเนี่ย
ฮะ
โคตรหนักเลย
ไม่รู้มันหนักสีโป้เนี่ย
หนักที่ไหน
หนักสีโป้นี่ช่วยเขาช่วยยกออกเมื่อเช้าเนี่ย คนเดียวยังยกสองคนยังเก่งเกเก่งเกนะนี่ หนักสีโป้
ขายของเก่า โลหรือห้าบาทมั้งเหล็ก
โอ้ไม่มีราคาหรอกเดี๋ยวนี้ขนาดพลาสติกแม่ยังไม่อยากจะเอา แล้วไปซื้อของมาในแพงที่ไหน
อ้าวถอดแบตออกแล้วเหรอ
อันตรายไฟปืนหล่นไปเดี๋ยวพังหมด
ย้าย ย้ายแบตไว้ไหนได้วะเนี่ย
ใส่ก็ลำบากออกก็ลำบากเนาะ
อืม ที่ไว้แม่งข้างบนดีกว่านะ
วันนั้นก็หาเหล็กใส่
สายยาวไหมเนี่ย
หาเหล็กใส่มาตีมัน
โอ้ยาวอยู่ ต่อแม่งก็ได้มั้ง ไว้ข้างบนได้ไหมไว้แม่งนี่เลย <laughs> นี่ตีเป็นที่เหยียบ
เนาะ แต่ในชอบมันเป็นคนจีนหรือเปล่าก็ทำไมหน้าตาเหมือนจีนจีนอ่ะ
ไม่ คนเหนือเนี่ยแหละ
คนเหนือจะมีลูกชาวเขาหรือเปล่าไว้เชื้อเขาเขาหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
เหมือนกับแมวกันไม่เคยเคยไปบ้านเขาไหมน่ะ
หึ ปีหน้าเราจะไปอยู่นี่
เราดูดูเอ๊ะเขาเป็นมงเป็นเชื้อจีนหรือเปล่าวะ
ไม่จีน
ส่วนมากพวกชาวมงชาวแมวนี่เขาจะเป็นมีจีนจีนนะ
อืม หน้าเหมือนแม่
เขาพูดจีนได้หมดเลยนะ เราคุกคีอยู่ทางนู่นนานแล้วนี่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนี่ย
อืม
เราไปเอาเมียนู่นแหละ
นี่บ้านอยู่ในเมืองนะ
นะ
อยู่
เอาในเดี๋ยวนี้ในแถวนี้เขาเจริญแล้วเดี๋ยวเขาลงมาเขาเป็นต้องมีเชื้อไง
อยู่เชียงกลาง อืม น่าจะเชื้อนานแล้วนะมั้ง
เรา เราดูหน้าหน้ามันคล้ายๆเป็นทางจีนทาง แมวไป <laughs> มันมีหลายหลายเผ่าเนี่ยอาขาอาขาก็จีนเหมือนกันนะ
อืม
ลูกน้องเราเนี่ยเอาเมียอาขานะ